ศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงปราณีต โอปณโสภิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 11 คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงปราณีต โอปณโสภิต เป็นนักวิจัยที่ได้อุทิศตนเพื่องานวิจัยอย่างต่อเนื่อง เริ่มทำงานวิจัยตั้งแต่ พ.ศ. 2537 จนถึงปัจจุบัน เป็นงานวิจัยและนวัตกรรมทางด้านนาโนเทคโนโลยี ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยา สมุนไพร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ งานวิจัยก่อให้เกิดองค์ความรู้พื้นฐาน ซึ่งองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นนี้ สามารถนำไปใช้ในการต่อยอด สร้างเป็นนวัตกรรมทางด้านต่างๆ เช่น ด้านการสกัดสาร ด้านการสังเคราะห์โพลิเมอร์ เพื่อใช้ในการนำส่งยาสู่เป้าหมาย ด้านวัสดุนาโน และด้านการพัฒนาสูตรตำรับการนำส่งยา หรือสารจากธรรมชาติ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ทางยาและเครื่องสำอาง พร้อมทั้งสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้นวัตกรรมการเตรียมระบบนำส่งยารูปแบบใหม่ เตรียมเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีประสิทธิภาพในการรักษาโรค หรือเวชสำอางได้ดีกว่ายา หรือสารชีวโมเลกุลรูปแบบเดิม
งานวิจัยที่ทำอยู่นะคะก็จะมี2ประเภทนะคะอันแรกก็จะเป็นงานวิจัยพื้นฐานนะคะก็จะ มีความสนใจที่จะใช้วัสดุที่เหลือใช้จากธรรมชาติมาพัฒนานะคะอย่างเช่นเปลือกกุ้งกั้งกระดองปูแล้วก็จากเปลือกผลไม้เช่นเปลือกผลมังคุดเปลือกทับทิมรกหมูรกแพะนะคะโดยใช้นวัตกรรมมาช่วยในการสกัดเพื่อให้สกัดได้สารที่มีสารสำคัญสูงนะคะถ้าเป็นพวกโพลิเมอร์ก็จะมาดัดแปลงสูตรโครงสร้างทางเคมีนะคะให้ได้โพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติที่ดีเหมาะกับนำมาเตรียมเป็นระบบนำส่งยานะคะ งานประเภทที่2ก็จะได้มาจากโจทย์มาจากภาคอุตสาหกรรมนะคะซึ่งโจทย์ งานชิ้นแรกนะคะ ในช่วงโควิด -19 นะคะก็จะพัฒนาเป็นยาพ่นจมูกนะคะสำหรับรักษาและป้องกันโควิด -19 งานชิ้นที่2ก็จะเป็นร่วมกับอาจารย์ณัฐวัฒน์นะคะในการพัฒนาวิธีการสกัดฟ้าทลายโจรให้ได้สารสำคัญสูงแล้วก็นำมาผลิตเป็นยาเม็ด เคลือบฟิล์มค่ะแล้วก็ได้ถ่ายทอดสู่ภาคอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะงานต่อไปที่สนใจทำณปัจจุบันนะคะก็จะทำเป็นเข็ม microneedle นะคะเป็นแผ่นแปะสำหรับนำส่งยาแล้วก็วัคซีนสามารถแปะแล้วโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บนะคะเหมาะกับคนไข้ที่ กลัวเข็มหรือคนไข้ที่ไม่สามารถรับประทานยาได้นะคะงานสุดท้ายที่สนใจทำนะคะก็จะใช้เครื่องพิมพ์3มิตินะคะในการพิมพ์ตัวเม็ดยาหรือวัสดุนะคะในการใส่เม็ดยาเพื่อที่จะให้ออกฤทธิ์ในบริเวณที่เราต้องการอย่างเช่นกระเพาะอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อให้ลอยในกระเพาะอาหารแล้วก็ออกฤทธิ์เฉพาะจุดหรืออาจจะไปที่ลำไส้หรือลำไส้ใหญ่เป็นต้นนะคะเพื่อให้กับเหมาะกับผู้ป่วยเฉพาะรายได้ค่ะ
งานวิจัยเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ และสุขภาพของประชาชนทั่วไป ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนเศรษฐกิจแบบเดิม ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้สูง ตามเป้าหมายของรัฐบาลประเทศไทย 4.0 ดังนั้น กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จึงมีมติประกาศเกียรติคุณ ศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง ปราณีต โอปณโสภิต เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขาวิทยาศาสตร์เคมีและเภสัช ประจำปี 2566